รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เม่าปีกเหล็กรายการตัวแล้วนะคะ รายการที่จะช่วยให้คุณเป็นนักลงทุนรายย่อยที่อยู่รอดปลอดภัยและ
ทำกำไรได้ตลาดหุ้นครับผม
เห็นบรรยากาศหรูหราแบบนี้นะคะ เรายังคงอยู่ที่คฤหาสน์ของสุดยอดมนุษย์ทองคำของตลาดหุ้นไทยนะคะ
ฮะ
แขกรับเชิญที่เป็นเม่าปีเหล็กของเราอีกหนึ่งสัปดาห์ก็คือดร.ประสิทธิ์ศรีสุวรรณค่ะ
ครับ ใช่ครับผมวันนี้เรายังอยู่กันเพราะว่าดร.ประสิทธิ์นะครับยังมีมุมมองมีวิสัยทัศน์การทำงานแล้วก็การลงทุนที่น่าศึกษาสนใจอีกเยอะแยะมากมายเลยครับที่อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ลองรับฟังกันดูทั้งเรื่องของอริยทรัพย์ทั้งเรื่องของโภคทรัพย์วันนี้ครบถ้วนแน่นอน
ค่ะ โอ้โหนะคะที่สำคัญนะคะ นอกเหนือจากจะรู้เคล็ดลับการรวยหมื่นล้านแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ยังจะได้เห็นอีกด้วยนะคะ ว่าคฤหาสน์หรูนี่ข้างในแต่ละมุมแต่ละจุดนี่มีอะไรบ้างกรุสมบัติแบบนี้นะคะ
อืม ครับ
หรือว่าสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจสำคัญในการทำงานให้ประสบความสำเร็จของดร.ประสิทธิ์คืออะไร วันนี้เดี๋ยวเราจะพาทัวร์กันค่ะ
ครับผมไปด้วยกันเลยครับ
ตามมาเลยค่ะ เม่าปีเหล็กยังอยู่กับ CEO หมื่นล้านนะคะ สุดยอดมนุษย์ทองคำของตลาดหุ้นไทยอีกหนึ่งวันนะคะ
ครับ ใช่ฮะ
ดร.ประสิทธิ์ศรีสุวรรณนะคะ ซึ่งดร.ประสิทธิ์เนี่ยเคยบอกนะคะ บอกว่า จะเป็นดาราจะเป็นซุปตาของวงการไหนๆได้เนี่ยนะคะ
อืม
แบบอมตะเนี่ยนะคะ จะต้องเรียกว่ารักในสิ่งที่ทำแล้วก็ทุ่มเท ทุกวันนี้เราบอกว่าดร.ประสิทธิ์เนี่ยเป็นซุปตาของตลาดหุ้นไทยนะคะวันนี้เลยก็เลยคุยกันนอกจากเรื่องของลงทุนแล้ว
ใช่ครับผม
ยังคุยกันเรื่องแนวคิดการใช้ชีวิตการทำงานทำยังไงให้เป็นซุปตาตลอดกาลขนาดนี้ได้
อืม
คำว่าซุปตานี้หมายความว่าไงครับเขา
ซุปตาคือเป็นดาราอมตะ
โอเค จริงๆเนี่ยหลายๆคนเห็นไหมฮะเขาอยู่กันอมตะได้เพราะอะไร หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับ อาจจะมีข้อสังเกตนิดนึงว่าคนไหนก็ตามนะฮะที่มีการหมั่นช่วยสังคมเรียกว่าเขาจะมีบุญรักษาอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับ
ครับ ครับ
สังเกตว่าคนไหนที่มีพฤติกรรมหรือบุคลิกดีๆมีธรรมะอยู่ในตัว
ฮะ
คนเหล่านั้นจะเจริญเติบโตด้วยอาชีพการงาน
อืม
และอาชีพทุกๆอาชีพเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เรามองไม่เห็น
ครับ
หรือว่าให้เราสบายใจคือบุญรักษาคนตลอดเวลา
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยเราอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะคำว่าบุญรักษาเราด้วยเก่ง
ครับผม
อ๋อ
คือเก่งนิดนึงเฮงต้องมีด้วยเช่นกันครับ
อืม ก็คือต้องมีทั้งเก่งทั้งเฮงถึงจะสามารถ
ค่ะ
ครับผม
ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของตัวเองได้
ครับผม
ครับผมทีนี้จากที่ดรเติบโตขึ้นมาเนี่ยครับจากสายงานตอนแรกตั้งแต่เป็น marketing มาสู่ธุรกิจหลักทรัพย์แล้วตอนนี้ยังมีการขยายไปร่วมทุนในบริษัทต่างๆด้วยดรได้วางแนวทางการลงทุนหรือว่าการขยายทางธุรกิจไปไว้ยังไงบ้างครับ
คือจริงๆผมเรียกว่าเราบริหารงานนะครับผู้บริหารมืออาชีพก็ว่าได้นะครับแล้วก็เรามีการลงทุนด้วยเช่นกันนะครับ
ครับ
คำว่าการบริหารงานของผมเนี่ยคือเราก็จะให้เกียรติลูกน้องนะครับแต่สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องเซตมันให้ง่ายคือเซตให้มันเป็นระบบนะครับเมื่อเซตระบบหรือเซต
อืม ครับ
policy ให้ชัดเจนเนี่ยมันก็ง่ายผมอยู่ประเทศไหนผมก็ทำงานได้ละ
ฮะ
แต่ก่อนที่จะเราเซตต่างๆให้ได้เนี่ยเราต้องดู cost ของเราให้เป็นก่อน สมมติ cost ผมเท่ากับ
อืม
อืม
ครับ
1เมื่อเรารู้แล้ว cost เราเท่ากับ1เนี่ยเราต้องหา 1.1 ขึ้นไปแล้วถึงกำไรถูกไหมฮะ
เออใช่ครับ
เมื่อเรารู้ว่า cost เรานิ่งแค่ไหนเนี่ยเราต้องหากำไรให้เป็นคนส่วนใหญ่มองว่า
ครับ อืม
การบริหารธุรกิจเนี่ย มันยากและซับซ้อน
ครับ
ผมก็ว่ายากและซับซ้อนเช่นกันแต่ถ้าเราเข้าใจธุรกิจ
ครับ
หาเงินให้เป็นหารายได้ให้สำเร็จดังนั้นเนี่ยต้นทุนเราต้องรู้ก่อน
ค่ะ
เมื่อรู้เราวิ่งหารายได้ให้เยอะเนี่ยเราจะไม่มีวันที่จะบริหารกิจการนั้นไม่ได้
อืม อืม
กิจการทุกกิจการมุ่งหวังคือผลกำไรผลกำไรมุ่งหวังไปสู่ผู้ถือหุ้นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อผู้ถือหุ้นถือหุ้นในบริษัทไหนก็ตามเนี่ยถ้าคุณกำไรเนี่ยชื่อเสียงคุณหรือเครดิตคุณที่มันมีมูลค่าตลอดชีวิตมันก็จะเกิดขึ้นไปกับคุณตลอดไปนะครับนี่คือหลักการบริหารการอีกสำคัญหนึ่งที่เราจะโตได้ทุกๆวันนี้เราต้องมีเพื่อนนะฮะ
ครับ อืม
อืม
ผมโชคดีที่มีคนเก่งๆรอบตัวผมเก่งนะฮะเมื่อเราเห็นโอกาสว่าเขาเก่งด้านไหนด้านไหนเนี่ยเราต้องสนับสนุนและให้โอกาสเขานะครับเรา
ค่ะ
อืม
อย่าเป็น CEO ที่นั่งอยู่บนฟ้าอย่างเดียว
ครับ
จงลงมาสัมผัสกับพวกเขานะฮะแล้วเขาจะให้องค์ความรู้เขาจะให้สิ่งต่างๆที่เรามองไม่เห็นอีกเยอะแล้วจุดนั้นจะนำไปสู่ความสำเร็จในองค์กรนั้นๆได้อย่างดีครับ
ครับ
คือระหว่างเส้นทางเนี่ยเจออะไรมาบ้างเพราะว่ามีเรื่องเล่าอันหนึ่งคลาสสิกมากนะคะเขาบอกนี่เป็นสุดยอด marketing ระดับชาติขนาดว่ายอมเสี่ยงตายว่ายน้ำระหว่างที่น้ำท่วมไปเทรดหุ้นให้กับลูกค้ามาแล้ว
ใช่ครับ ต้องบอกว่าเป็น ต้องบอกว่าเป็นตำนานของ marketing ในเมืองไทยเลยนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
นี่ไอดอลเลย
เอาละ
ช่วงนั้นเกิดอะไรขึ้นคะพี่
มีอยู่เหตุการณ์หนึ่ง
ค่ะ
มันเป็นเหตุการณ์ที่น้ำท่วมรู้อยู่แล้วว่าหาดใหญ่เนี่ยน้ำท่วม2ครั้งในปี31และ47
ค่ะ
เอ้ยในปี31และ43ทำไมผมจำได้เพราะมันเป็นปีมังกรเหมือนกัน
ครับ
อ๋
อ๋อครบหนึ่ง
นะฮะปี 31ก็
อ
รอบพอดี
มังกร
ค่ะ
ครับ
43ก็มังกร
ครับ
ครบ1รอบพอดีและเป็นเวลาเดียวกันวันเดียวกันวันที่17หรือ15พฤศจิกายนเนี่ยฮะ
ฮะ ครับ
มันแปลกไหม
แปลก
ฮะ
มันแปลกเขาก็บอกอยู่แล้วว่าที่ตรงนั้นเป็นที่มังกรเพราะว่าที่หาดใหญ่เป็นที่ไม่เคยมีคำว่าจน
มาก ค่ะ ค่ะ
ครับอาใช่ๆเศรษฐีหาดใหญ่เยอะมาก
คนอยู่ที่นั่นมีแต่ความว่ารวยรวยรวย นะครับแล้วเศรษฐีหาดใหญ่เขาเยอะ
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็กิจการหรือฮวงจุ้ยที่นั่นมันดีนะครับเป็นเมืองที่กระทะสมบัติทุกสมบัติเขาอยู่ตรงนั้น
ครับ ครับ
นะครับ
อ๋อ
วันนั้นเป็นวันที่น้ำท่วมแต่น้ำท่วมง่ายหน่อย
ค่ะ
ครับ
ท่วมเกือบ2เมตรเมตรกว่าๆคือพ้น2 เมตร
สองสองเมตรเลย <chuckles> ฮะ
2 เมตรค่ะ
แต่พอตื่นขึ้นมาเฮ้ยน้ำท่วมแม่บอกไปไหนบอกไปทำงานหน่อยแม่เพราะว่า มีลูกค้าซื้อขายหุ้นประมาณ600ล้านถึง1,000 ล้านอ่ะ
ค่ะ
ด้วยความว่า
โอ้โฮ
โอ้
เฮ้ยต้องขาย
บ่อนใหญ่มากครับ
โฮ
แล้วหาดใหญ่เป็นลูกค้าที่เล่นเร็วมาก
ค่ะ
ครับ
ถ้า ผมก็โทรในช่วงเช้ายังโทรศัพท์คุยกันได้
ค่ะ
ครับ
ในอดีตเนี่ยคือเทรดครึ่งวัน
ครับ
ค่ะ
ครึ่งวันตลาดปิดผมบอกว่าเฮ้ย
อืม
น้ำท่วมนะเดี๋ยวเขาเฮ้ยต้องสั่งออเดอร์ลูกค้าพี่ผมรู้อยู่แล้วรายใหญ่มีกี่คน
ครับ ฮะ
ค่ะ
ก็เฮ้ยทำยังไงดีต้องมีออเดอร์600 ล้าน
ค่ะ
ครับ
ต้องทำงานอยู่แล้วเราก็คิดเลยว่าเราไปทางนั้นยังไง
ฮะ ฮะ
ใช่ไหมฮะเฮ้ยมันจากนี่ไปถึงที่นั่นก็คือประมาณ3 กิโล
คือคิดจะว่ายน้ำ
ครับ
อ่ะต้องว่ายอยู่แล้ว
ว่าย <chuckles>
ในใจต้องว่ายอยู่แล้วต้องไปทำงาน
<laughs> ค่ะ
ครับ
แต่ว่าต้องคิดก่อนว่าไปทางไหน
ฮะ
ค่ะ
ทางไหนถึงไปทางตามน้ำ
ครับ
ค่ะ
ก็ว่ายเลยกระโดดลงน้ำเปี้ยงว่ายไปเลยทำงาน
ว่าย
ว่าย
พาหล
น้ำไปทำงาน
จากบ้านไปที่ออฟฟิศ
านไปอีกคนหนึ่งไป
ครับ
ค่ะ
นะครับคือว่ายไปละเปียกแล้วรู้อยู่แล้วเปียก
ฮะ ครับ
แต่ก็โทรไปหาลูกน้องคนหนึ่งที่มาทำงานตอนนั้นเป็นผู้จัดการสาขา
ค่ะ
ครับ
มาทำงานหน่อยขอคนหนึ่งผู้หญิงไม่ต้องมา
อืม ครับ
โอ้โฮ
พอไปบอกผู้หญิงทุกคนไม่ต้องมาให้น้องผู้ชายคนหนึ่งมาแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ผมไป2คน
ฮะ
และหลานว่าไอ้หลานไปด้วยเพราะเราเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วเราว่ายน้ำเก่ง
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ายน้ำเก่งก็คือว่ายแต่ว่าคือว่ายแต่ฉลาดนิดนึงตรงที่บอกว่าว่ายตามน้ำว่ายตามน้ำจะไม่เหนื่อยน้ำไหล
<chuckles> อ๋
ครับ
ทางไหนไปทางนั้น
อ๋อดูทาง
อ
ดูทาง
น้ำก่อนด้วย
วางแผนดูทาง
น้ำก่อน
ครับ
น้ำ
ดูทางน้ำก็ไปทางน้ำจริงๆมันต้องเลี้ยวขวาเราอย่าเลี้ยวถ้า
อืม ครับ
ค่ะ
เลี้ยวขวามันต้านน้ำ
ฮะ
เราไปตามน้ำถ้าเราเหนื่อย
ค่ะ
อืม
เราเกาะประตู
ครับ
โอ้โฮ
เกาะประตูมาสัก3 4 5 6 ครั้งอะประมาณนี้กว่าจะถึง
ค่ะ
ฮะ
ใช่ไหมจริงๆไม่เหนื่อยหรอกแต่เฮ้ยพักดีกว่า
ฮะ
โอ้โฮ
ใช่ไหม
<chuckles>
สุดยอด
พอไปแล้วก็คือคีย์ซื้อขายหุ้นให้ลูกค้าก็จบ
ครับ
ค่ะ
หลังจากจบเราก็เอ้ยมีความสุขแล้วก็โทรไปถามลูกค้ารายใหญ่พี่เอาข้าวไหมเอาอะไรไหมเราก็ซื้อข้าวไป
ครับ
ค่ะ
ให้เขากิน
ซื้อข้าวให้เขาอีก
คือฝ่าน้ำว่ายน้ำเอาข้าวไปให้
<chuckles>
ไม่ใช่ครับคีย์ออเดอร์จบก่อนปิด
ลูกค้าด้วย ออกคีย์ออเด
ค่ะ
ตลาดครึ่งวันปิดตลาดครึ่งวันเฮ้ยน้
อร์ก่อนครับ
โอ้โฮ
องๆใครขายหุ้นอะไรให้บอก
ครับ
ใช่ไหมซื้อขายพอตอนนั้นมันขายอย่างเดียว
ค่ะ
พอขายก็คือประมาณ600
อ๋อ
พันล้านนะฮะก็จบ
ครับผมโอ้โฮ
ก็ถือว่าแต่ตอนนั้นไม่ได้คิดนะว่าต้องดังแต่
ครับฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่าเฮ้ยทำยังไงให้ลูกค้าเรากำไรแล้วก็มีหุ้นแล้วก็สามารถซื้อขายกับเราได้อีกใช่ไหมฮะ
ค่ะ โอ้โฮ
อืม
อยู่ๆถ้าวันนั้นไม่ขายหุ้นมันตกฟลอร์
ครับ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นลูกค้าก็เสียโอกาสใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
นี่ตำนานเลยนะ
ครับ ใช่ครับผม
นี่หนึ่งในตำนานของตลาดหุ้นไทยนะ
นี่คือเป็นตำนานที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของดรประสิทธิ์มากๆว่าการรับผิดชอบต่องาน
ค่ะ โอ้โฮ
ความสำคัญของลูกค้าการใส่ใจและการทำให้งานประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดของดรที่ยึดถือมาตั้งแต่สมัยยังทำงานเริ่มทำงานใหม่เลย
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับอื้อฮือ
ใช่ครับคือ คุณจะสำเร็จอยู่ได้ใครเป็นเจ้านายคุณล่ะใช่ไหมมัน
เออ
อืม
ต้องเฮ้ยลูกค้าสิ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็เราตัวเราคือเจ้านายของตัวเองใช่ไหมฮะเราจะรวยหรือจะจนมันไม่ใช่อยู่ที่บริษัทนะอยู่ที่ตัวเราขยัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วมูลค่าของเราก็ไม่อยู่ที่บริษัทนะมูลค่าของเวลาบริษัทบอกว่าเฮ้ยทำงานบริษัทใหญ่ๆ
ค่ะ
กับทำงานบริษัทอะไรก็ตาม
ครับ
คุณว่าคุณจะมารอบริษัทใหญ่หรือคุณจะรอบริษัทที่เราสามารถสร้างตัวเราเองได้
อืม
อืม
คุณค่าของมันเนี่ยมันผมตอบได้เลยว่ามันอยู่ที่ตัวเราว่าเรามีมูลค่าแค่ไหนมูลค่าอยู่
ค่ะ
อืม
ตัวเรานะไม่มูลค่าไหน
อ๋อ เราคือ asset
ถูกต้องเราคือ asset เราทำที่ไหนเราก็สร้างเงินให้เขาเป็นพันล้านอ่ะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
เราไม่ใช่ว่าเขาต้องมาเราต้องเลือกเขาเราจะเลือกไปอยู่บริษัทไหนไม่ต้องให้เขามาเลือกเราหรอก
ครับ อื้อฮือ
ทุกคนมีสิทธิ์เป็นไหมคะ แม้ว่าจะไม่ใช่ในสายตลาดหุ้นเองก็ตามนะคะ จากพนักงานเป็น CEO เนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ไหม
อืมขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งได้
ทุกคนมีสิทธิ์นะฮะคือเรามองว่าทำไมเราอยากจะเป็นตอนเด็กๆฝันว่าอยากจะเป็นแค่ top 5 top 5 หรือ
ครับ
ค่ะ
top 3ของเป็นผู้บริหารในตลาดหุ้น
ครับ
ค่ะ
นะครับคือเราต้องมอง
อ๋อตอนเด็กๆก็ฝันแล้วเหรอคะ
ไม่ครับผมเห็นคนคนหนึ่งมาแวะสาขา
โอ้โฮ
ครับ
ค่ะ
ผมเห็นคนคนหนึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่งมาแวะสาขาคือมองคน หาผู้จัดการคนเดียวเลยอะ
อืม
ไม่สนใจเด็กๆเลยอะแล้วก็
อืม
ครับ
ค่ะ
มองเฮ้ยถ้าวันหนึ่งเราเป็นคนนี้นะเราไม่ทำอย่างนี้
อืม
คือนั่นคือแบบมีอยู่ครั้งหนึ่งในชีวิต
อืม
ครับ
แต่คนนี้ก็คือขอบคุณเขาที่เป็นแรงผลักดันให้เราโตให้เหมือนเขา
ครับ
อ๋
วันนั้นเขาเป็น CEO วันนี้
อืม
อ
ครับ
ผมก็เห็นเขาอยู่นะ
ครับ
ค่ะ
เขายังเป็นตำแหน่งแถบๆนี้อยู่นั่นแหละนะฮะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
แต่คือขอบคุณเขาที่ให้กำลังแรงและว่าผมว่า
อืม เป็นแรงผลักดันให้เราครับ
วันนี้ วันหนึ่งผมจะเป็นแบบนี้แล้วผมจะไม่ทำกับลูกน้องหรือเด็กๆแบบนี้
อืม อืม
ค่ะ
ทุกๆวันนี้นะเชื่อไหมฮะในทุกๆวันเนี่ยผมจะแวะไปหา marketing ไม่ต้องมาหาผมนะ
อืม
CEO ไปหาเอง
ค่ะ
ครับ
นะครับคุณหาเงินให้ผมผมไป
อ๋
อืม
หาคุณคุณ
ครับ
อ
ทำให้ผมโตนี่ไม่ใช่ผมทำให้คุณโต
ครับ ครับ
ค่ะ
วันนี้เราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้ผมถึงได้ประสบความสำเร็จเพราะว่ามันมีแรงผลักดันเพราะผมมีเป้าหมายในชีวิต
อืม
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณต้องมองว่าคุณอยากเป็นอะไรสมมติคุณอยากเป็นผู้จัดการคุณมองผู้จัดการก่อนผ
ค่ะ
คูรับ
้จัดการทำได้5คุณต้องทำได้
อา
ครับ
6 แต่คุณต้องเป็นคนดีคุณต้องมีเพื่อนถึงคุณจะ
ค่ะ
ครับอืม
สำเร็จเพราะผมทุกครั้งผมมีเพื่อน
ครับ
นะฮะแล้วอยากเป็น CEO CEO ทำอะไรได้บ้าง
ครับ
คุณต้องทำคุณต้องคิดใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องคิดแล้วก็ต้องใส่ประสบการณ์เพราะว่าการได้มาซึ่งแต่ละขั้นตอนมันไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม ครับ
ถามว่ายากไหมยากถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ทุกคนทำได้ถ้าตั้งใจนะครับ
ครับ ครับโอ้โฮสุดยอดครับนี่คือหลัก
อืมค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นเคล็ดลับของมนุษย์ทองคำคนหนึ่งของเมืองไทย
ใช่ ค่ะแล้วก็วันนี้มนุษย์ทองคำนะคะให้โอกาสเราดีมากนะคะเพราะว่ามาเยือนถึงเรียกว่าคฤหาสน์ดีกว่านะคะเพราะว่าคือนอกเหนือจากชีวิตการทำงานเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะคะก็คือมิติเรื่องของการใช้ชีวิต
ครับ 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 การใช้ชีวิตอืม
แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการสร้างบุญสร้างทานนะคะ
ใช่ครับ ต้องบอกว่าเป็นนักล่าบุญนะครับต้องใช้คำว่าเป็นนักดรประสิทธิ์เป็นนักล่าบุญเลยครับครับ
ค่ะมีทั้งสมบัตินะคะแล้วก็มีอริยทรัพย์ด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้จะขอเปิดดูทุกทรัพย์ทุกอย่างเลยนะคะ
ครับ
ว่าวันนี้จะแต่ละซอกแต่ละมุมของบ้านเนี่ยมันมีความหมายแล้วก็ให้แง่คิดกับนักลงทุนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะดร.ประสิทธิ์จะพาเราชมคฤหาสน์นี้
ใช่ครับ
ได้ครับเปิดอริยทรัพย์ก่อนไหมฮะ
ค่ะ อริยทรัพย์ก่อน
ได้เลยครับ
อริยทรัพย์เนี่ยเช็คกันอยู่บนสวรรค์ นะครับแต่จริงๆ
<laughs>
<laughs> ครับ
คำว่าอริยทรัพย์คือวันนี้เราเป็นผู้ให้
ค่ะ
ครับ
ความสุขที่เกิดขึ้นเลยนั่นคืออริยทรัพย์
ค่ะ อื
ครับ
ม
ณปิติณเวลานั้นคือผมไม่รู้นะผมเชื่อว่าการเป็นผู้ให้แล้วมีการกลับมาได้อย่างมีความสุข
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แต่ถ้าจำเป็นไหมว่าต้องรอวันนั้นไม่จำเป็นนะครับผมยื่น
ค่ะ
อืม
วันนี้ผมให้ละ
ครับ
วันนี้คือปิติเกิดแล้วความสุขเกิดแล้วก็ทำมันไป
อืมครับผม
แต่พระเจ้าเคยสอนว่า ให้ผลกับให้เหตุกับสิ่งไหนผลก็ได้รับกับสิ่งนั้นแทนนั่นคือกฎ
ค่ะ
ครับ
แห่งกรรมนะฮะ
อือฮึ
คือกรรมมันเป็นตัวบ่งชี้อยู่แล้วคุณทำกรรมดีคุณก็ได้สิ่งดี
ครับ ครับ
นะครับตรงถ้าคุณไม่เชื่อหรือคุณไม่เห็นคุณจงทำมันดูแล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่ประสบความสำเร็จมันมีอะไรที่เรียกว่า
อืม
ไม่สามารถอธิบายได้ซึ่งทุกคนจะ
อืม
ค่ะ
รู้ว่านั่นเรียกว่าบุญรักษาครับ
โอ้โห
ครับผมครับ
ครับไม่ไปรู้อริยทรัพย์กัน
ค่ะตอนนี้ อายุ
อา
นะครับ
ดูอริยทรัพย์กันนะคะเบรก
ได้ครับ
ครับผม
ครู่เดียวค่ะช่วงหน้าไปชมบ้านดร.ประสิทธิ์กันค่ะ
ครับ ครับนี่เป็นห้องพระเล็กๆก่อนนะครับตอน
อืม
ค่ะ
ไว้สวดมนต์ก่อนไปทำงานทุกๆเช้านะครับบางครั้งสวดมนต์แล้วนั่งสมาธิแล้วไปทำงานแล้วก็วิ่งไปนะฮะแล้วบางครั้งในเย็นๆก็จะให้หลานทุกๆจะมีหลานชายจะให้ทำความสะอาดห้องนี้ทุกๆวันคือให้มีหน้าที่ของเขาในการทำงานส่วนอื่นไม่ต้องทำเรียนกับห้องพระทำความสะอาดแล้วก็มาเป็นที่
อืม อืม
อืมค่ะ
พัฒนาจิตพักผ่อนจิตให้สะดวกแล้วก็ให้มีสติในการคิดในวันต่อไปครับห้องนี้สำคัญมาอยู่ทุกวัน
อืมครับผม
ครับ
สวยงามมากครับห้องพระของดรประสิทธิ์
พระจะสีทองผมจะชอบเป็นคน
ครับ
ค่ะ
ชอบสีทองสีสว่าง
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับนี่คือพระพุทธเจ้าน้อยจะดูเข้ามาถึง
ค่ะ
ครับ
ทำไมถึงตั้งตรงนี้เพราะขึ้นบันไดทุกคนจะยกมือไหว้
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นพลังที่ดูดมาจากข้างนอกซึ่งข้างนอกนี้ก็เป็นมุมที่เรียกว่ามุมสินแสกำหนดว่า
อืม
ค่ะ
ต้องมีพลัง แห่งลาภเข้ามาก็เลยเปิดกระจกเปิดลมอะไรต่างๆให้เข้าจะสังเกตว่าพื้นหน้าบ้านใหญ่ก็สินแสเป็นคนกำหนดให้
อืม ครับ
อ๋อตามหลักฮวงจุ้ย
ครับ
ตามหลักฮวงจุ้ยหมดเลย
หมดเลยทุกอย่างเป็นสิริมงคลทุกจุด
อืม
หนึ่งมันเป็นแม่เราสอนอยู่แล้วว่าหนึ่งความที่ ทำอะไรเนี่ยต้องมีหลักว่าหลักต้องมีฮวงจุ้ยด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
มันเราได้สบายใจอย่างอื่นมันก็ต้องอยู่ที่ตัวเราด้วยถูกไหมฮะนั่นคือ
อืม
ใช่ค่ะ
ส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ต้องมีความขยันความใส่ใจความรอบรู้
ฮะ
อืม
ครับ
ถึงจะสำเร็จได้นะครับ
ค่ะ
อืม
ครับเชิญห้องต่อไปเลยครับ
ค่ะ ว้าว
น่ารักมากเลยครับห้องนี้
น่ารักมากเลยอ่ะ
ครับ ห้องนี้เป็นห้องของเป็นห้องลูกรักเลยนะครับนี่เขาจัด
ครับ
ค่ะ
เองอะไรเงี้ยนะครับเรามาสังเกตง่ายๆว่าคือผมเป็นคนที่ทำหรือสอนลูกหรือสอนหลานให้เห็นว่าจงทำตัวให้เขาเห็นนะฮะคือผม
ค่ะ
ครับ
เป็นคนที่ชอบทำบุญชอบทำกุศลชอบช่วยเหลือสังคมชอบช่วยเหลือเด็กชอบช่วยเหลืออะไรเนี่ยนะครับ
ฮะ ครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ก็จะปลูกฝังเขาคือเขาก็เห็นแล้วเขาก็ทำตามต่อ
ครับ
พอทำไปทำมานี่คือสิ่งที่เขาชอบนี่เขาจัดเองนะเขาจะไหว้พระ
ค่ะ
อ๋อก็มีห้อง
พิฆเนศ
มีไหว้พระพิฆเนศ
อ๋อ
เขาตัวเล็กเขาอายุ 18 ปีแต่เขาทำตั้งแต่อายุ
ครับ
จัดเอง
15ปี 16 ปีละเนี่ยนะครับลูกเขา
ครับ ครับผม
เนี่ย
ค่ะ
อืม
15 ปี16 ปีเขาก็ทำเองของเขาแล้วจัดเอง
ฮะ
ค่ะ
ครับ
คือไหว้พระเองรู้แล้วแต่มีพระแต่ว่าเล่นของเหมือนกัน
ฮะ อา
นะครับ
<laughs> มีของมี
<laughs> ครับ
มีของแต่ข้างในก็ของเหมือนกันหลุยเหมือนกัน
ของ ค่ะ
ก็หลุยเหมือนกัน
หลุย Hermès เหมือนกัน
ของนี่น่าดู
<laughs> ครับ
ชาแนลเหมือนกันเฮ้ยเดี๋ยวนี้ก็
ชมมากเลยนะคะ เหมือนมีแรงดึงดูดให้เข้าไปไงไม่รู้ค่ะพี่ใหญ่ดรประสิทธิ์
ใช่ครับนี่คือของเขา
ครับ
โอ้โห
เนี่ยเขาจะมีห
อืม
น่ารักมาก
ลุย มีชาแนลมีเออร์เมส
ครับ
แต่ผมมันจะมีหลุยอย่างเดียว
ค่ะ
ครับอืม
เพราะว่าหลุยของผมมันก็จะ
ค่ะ
ไม่ทำจากหนังสัตว์
เป็นอืม
ค่ะ
จะเป็นหนังเทียมของเขาจะอะไรก็ได้หลากหลาย
ครับผม
อ๋
แต่ของผมอะ
อืมครับ
จะเป็นหนังเทียมอย่างเดียวนะครับ
อ
ครับผม
ค่ะ
ก็อยู่อีกห้องหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เราเข้ามาถึงห้องดรประสิทธิ์เลยครับผม
โอ้โห ตายแล้ว
กีตาร์ครับกีตาร์ออกนอกหน้าเกินไป
อื อ๋อ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
อ๋อถ่ายอยู่นะคะ
ครับครับ
ครับ
โอ้อันนี้โอ้โหช็อปหลุยเหรอคะนี่เรามาถึงช็อปหลุยแล้ว
ใช่ตอนแรกเข้ามานึกว่าอยู่ในช็อปหลุยเหมือนกัน
ค่ะนึกว่าอยู่ชองเซลิเซ่แต่ไม่ใช่นะคะ
ครับ ใช่ครับนี่จะเป็นของสะสม
นี่คือกรุ สมบัตินะคะเขาเรียกว่าเป็นรางวัลชีวิตแบบนั้นดีกว่า
ใช่ฮะ นะฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ได้ว่าของสะสมนะฮะของสะสมของผมว่าคำว่าของสะสมต้องมีมูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ โอ
ครับ
แต่
้
อืม
ว่าหลุยเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าหนึ่งผมเป็นมังสวิรัติตั้งแต่เด็กผมไม่กินเนื้อสัตว์ตลอดชีวิตใช่ไหมครับ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่พอไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยของสัตว์เนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะอาจจะมีพลาดบ้างไม่พลาดบ้าง
ค่ะ
ครับ
แต่อันหลักเนี่ยหลุยเนี่ยมันส่วนใหญ่เป็นหนังเทียม
อ
อ๋
นะครับส่วนผมจะซื้อ
ืมครับ
อ
หนังเทียมส่วนหลานๆนี่ก็จะซื้อมีบ้างผสมผสานระหว่างหนังสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับผม
นะฮะ แต่ตัวเองเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ครับ
นะครับก็ถือว่าเอ้ยเราเป็นมังสวิรัติ
ค่ะ
อืมก็ไม่เบียดเบียนสัตว์ครับ
ทั้งกายและใจดีที่สุด ไม่เบียดเบียนสัตว์แต่ว่าปีหนึ่งเราก็ซื้อให้เราครั้งหนึ่งอย่างเช่นวันเกิด
ก็ใช้หนังเทียม
ค่ะ
เรา
ครับ
ไม่ต้องรอให้ลูกน้องซื้อลูกน้องซื้อน้ำหอมมาเต็มเลยหลังจากวันนี้ลูกน้องไม่ต้องซื้ออะไรแล้วนะ
อืม ฮะ
ค่ะ
ครับลูกน้องกินเจให้พี่หนึ่งวัน
อื
โอ้โ
ทุก
มน่ารัก
ห
ๆวันเกิด
มากครับ
ทำบุญให้พี่พอแล้ว
ทุกๆวันเกิด ใช่ทุกๆวันเกิดจะมีพนักงานกินเจเยอะมาก
เออ
ค่ะ
และจะกินวันนั้นวันเดียวจะช่วยกันกินทุกสาขาทุกที่
ครับ อืม ครับผม
นะครับแล้วบางทีผมก็ซื้อไปให้
ครับ
นะฮะแล้วก็บอกว่าของขวัญถ้าซื้อก็ซื้อหลุยให้
ฮะ
ค่ะ
แต่ก็จะมีประมาณ 5-6 คนที่จะซื้อให้เราเ
ครับ
ค่ะ
พราะคนเหล่านี้มันจะรวยเยอะ
ผม อา
โอ
น้ำหอมก็หายไปเลย้จากว่าเป็นปึ้งใหญ่ๆ
ค่ะ
ต่อครั้งนี้โอ้โหของขวัญเยอะมาก
ครับ
ตอนนี้ก็เหลือแต่หลุยกับร่วมกันไปทำบุญมากกว่า
ค่ะ
อืม
นั่นคือของที่แต่ว่าเฮ้ยขอบคุณกับตัวเองที่เหนื่อย
ครับ
นะครับก็จะซื้อตรงนี้มาแต่จำไว้อย่างหนึ่งนะครับคือคนหลายๆคนเฮ้ยเห็นแล้วเฮ้ยทำไมพี่ซื้อเยอะ
ค่ะ
ครับ
อ้อ
ถ้าเรามีเงินเยอะแค่ไหนเราก็ซื้อให้เหมาะเงินของเรา
ค่ะ
อืม
มันไม่ใช่บอกว่าจุดที่หนึ่งที่จะสอนคนว่าเฮ้ยคุณอย่าเบียดเบียนเงินตัวเองอย่า
อ
ครับ
ทำให้รู้สึกว่าตัวเองมีทุกข์
ืม
ครับ
นะจงใช้เงินให้เมเนจเงินได้อย่างเข้มข้น
ครับ
วันนี้คุณจะเป็นเศรษฐีอย่างจริงจังและจริงใจเพราะว่าคำว่าเศรษฐีมันไม่จำเป็นต้องมีแสนล้านหรือหมื่นล้าน
อืม ครับ
บางคนมีแสนนึงก็มีความสุขแสนนึงอาจจะเป็นเศรษฐีได้ละเพราะก็ใช้แค่หมื่นหนึ่งถูก
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
ไหมนั่นคือเศรษฐี
ฮะ
ดังนั้นคำว่าเศรษฐีของคนแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
อืม
ครับ
นะครับเศรษฐีที่แท้จริงคือเศรษฐีที่ไม่มีหนี้มีความสุขจากการใช้เงินอย่างการประหยัดและก็ดีที่สุดในการบริหารจัดการตัวเองได้ดีและถึงที่สุดครับ
อืม โอ้โฮ
โอ้โ
สุดยอดมากๆ
ครับ
สุดยอดนะคะ
ครับ ครับทีนี้หลายๆคนเนี่ยพอเห็นอย่างเห็นบ้านดรประสิทธิ์นะฮะเห็นของรางวัลชีวิตตัวเองเนี่ยอยากจะรู้เคล็ดลับว่าทำยังไงให้เป็นเศรษฐีแบบดรประสิทธิ์บ้าง
ค่ะ
ผมก็คิดว่าสำคัญเลยเรารู้ว่าการบริหารจัดการเป็นยังไงเรารู้ว่าแต่ละเดือนเรามีต้นทุนอะไร
ค่ะ
อือฮึ
เราจะหารายได้ให้เยอะที่เท่าสุดได้อย่างไรนะครับ
อืม
ครับ
คนทุกๆคนเนี่ยอยากรวยเนี่ยแต่นอนอยู่บ้านรวยไหมไม่รวย
ไม่
อ๋อไม่
อยู่แล้ว
รวยครับ
รวย
แต่ไม่ศึกษารวยไหมไม่
ก็ไม่รวย
ก็ไม่รวย
รวย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยความร่ำรวยเนี่ยมาจากหนึ่งความตั้งใจความขยันบวกกับความเป็นคนที่ใฝ่รู้
ค่ะ
ครับ
เพราะใฝ่รู้คือการใช้สติปัญญาในการพิจารณาแต่ละอย่างแต่ละอย่าง
อืม
สิ่งที่คุณไม่เห็นค่าเลย
ครับ
อาจจะเป็นค่าที่สุดของอีกคนคนหนึ่งก็ได้และ
อืม
ค่ะ
มูลค่าตรงนั้นก็สามารถสร้างเงินให้คุณได้
อืม
จงมองในสิ่งที่อะไรก็ตามอย่างเข้าใจเมื่อ
อืม
ครับ
เราเข้าใจว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรเราก็จะเห็นมูลค่าของมันจง
อื ม
ฮะ
เอามูลค่าของมันมาสร้างให้กับตัวเองให้มีมูลค่าเพิ่มได้นั่นคือความเป็นเศรษฐีอย่างง่ายมันไม่จำเป็นต้องถ้าเป็นผมเป็นเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
คือตัวผมเนี่ยผมจะรู้ว่าตลาดหุ้นมันเป็นยังไง
ฮะ
อืม
ใช่ไหมฮะแต่อีกคนหลายๆคนเนี่ยเขาไม่ได้ทำอาชีพผมเขาอาชีพอื่นคุณก็ต้องรู้ว่ามูลค่าของคุณอยู่ตรงไหน
ครับ
ค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมูลค่าแต่ละมูลค่าเนี่ยมาจากการศึกษามาจากประสบการณ์ชีวิตมาจากประสบการณ์จากเพื่อนๆที่รอบรู้แล้วมาประมวลให้เกิดตัวเลขที่เรามองว่าเฮ้ยเราเป็นคนชอบตัวเลขแล้วก็สร้าง
ฮะ ครับ
อืม
มันมาด้วยตัวเองสุดท้ายมันก็จะประสบความสำเร็จในการสร้างความเป็นเศรษฐีกับตัวเองแต่ผมยังตอบอีกนะครับ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ว่าคำว่าเศรษฐีของผมคือ คำว่าเศรษฐีนี่ใช้ได้กับทุกคนว่าคนคนนั้นเป็นเศรษฐีเพราะเขามีความสุขกับเงินแสน
ค่ะ อืม
อืม
และเขาใช้เงินอย่างมีความสุข
ครับ
ค่ะ
คนคนนี้อาจจะเป็นเศรษฐีเพราะมีเงินพันล้าน แล้วก็เขาใช้อย่างประหยัดและอย่างมี
อืม
แล้วก็อยากมีความสุขนั่นคือเศรษฐีแต่
ครับ
ค่ะ
เศรษฐีแล้วก็เศรษฐีเมื่อมีหมื่นล้านพันล้านเนี่ยเราก็จะเป็น ผู้ให้คนอื่นนั่นคือ
ค่ะ
อืม
เศรษฐีอย่างแท้จริง
อ๋
ฮะ
อันนี้คือเศรษฐีในชีวิตนี่คือเศรษฐีที่
อ ค่ะ
ครบทั้งทางโลกและทางธรรม
ครับ
นะครับในตัวผมก็คือมั่นใจว่าสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยขาดและจะอยู่กับตัวเองตลอดชีวิตคือการเป็นผู้ให้
อืม
อย่างไม่ต้องคิดอะไรนะฮะ
ค่ะ
ครับ
การเป็นผู้ที่ ช่วยเหลือศาสนาช่วยเหลือสังคมแล้วก็
ค่ะ
อืม
ช่วยเหลือ คนทั่วไปมันอยู่ในลึกๆของผมอยู่แล้ว
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยวันนั้นจะกลับมาเป็นเศรษฐีหลายๆครั้งก็ได้
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็จะเป็นเศรษฐีที่ยั่งยืนตลอดไปเพราะการให้จะได้รับอย่างไม่มีวันรู้จบนะครับนั่น
ค่ะ
ฮะ
คืออยากเป็นแบบผมหรืออยากไปเป็นแบบใครนั่นคือความสุข
ครับ
ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นกับตัวคนนั้นๆไปครับ
อืม
ครับผม
เชิญครับ
ค่ะ อ๋อ
ห้องนี้เป็นห้องพระ
โอ้โห
ค่ะ
เป็นห้องประชุมสงฆ์ไม่ใช่ประชุมสงฆ์ครับ
สวยมาก
ค่ะ
ประชุมครอบครัว
อย่างที่บอกนะคะมนุษย์ทองคำของเราวันนี้นะคะนอกจากลงทุนทางโลกแล้ว
ครับ
ลงทุนทางธรรมด้วยนะคะแล้วก็เป็นนักล่าบุญ
ครับ
ใช่ครับ
เราก็เลยมานั่งอยู่ที่นี่นะคะซึ่งเมื่อสักครู่นี้บอกว่าเป็นห้องประชุมครอบครัว
ครับ
ประชุมกันที่นี่แปลว่ายังไงคะ
พูดเล่นครับการประชุมสงฆ์ห้องประชุมสงฆ์
ห้องประชุม
ห้องประชุมสงฆ์
พูด
สงฆ์
ครับ
เล่นนะฮะอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นห้องที่
ค่ะ
ในตอนเราเด็กๆเนี่ยฮะจะมาอยู่กันห้องนี้ทุกๆวันพระ
ครับ
ค่ะ
ในขณะที่วันพระเนี่ยเราก็พี่นะฮะเป็นคนที่จะสอน
อืม ครับ
มีลูกแล้วก็มีหลาน5คนก็จะสอนเอาพุทธวจนะของพระพุทธเจ้ามาสอนแต่สอนก็ไม่กี่อย่างคือสอนให้
ครับ
ค่ะ
แค่ศีลห้า
ครับ
ที่หลักๆเลยนะเพราะเขาอยู่บนทางโลกเยอะแล้วก็
ครับ
เรื่องของกรรมเรื่องของกฎแห่งกรรมทำสิ่งไหนคุณจะได้สิ่งนั้นตอบแทน
อืม ครับ
แล้วก็ทำงานให้เขาดูว่าเรามี การสอนเนี่ยใช่แค่ว่าตำราอย่างเดียวต้องเอาตัวเองมาเป็นแม่แบบให้เขารู้ว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่ตั้งใจทำงานสูงเรียน
อืม
ดี
ครับ
งานไม่เคยพลาดนะฮะตั้งใจทำงานแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นผู้ให้อย่างตลอดนั่นคือเป็นมุมที่สอนที่ไม่สามารถอธิบายเป็นตำราได้
ครับ อืม ครับ
มุมนี้สามารถสอนได้ทุกคนแม่ผมเคยสอนผมแบบเนี้ย
ค่ะ
ครับ
ผมก็สิ่งที่แม่ผมสอนมาก็ถ่ายทอดให้
ครับ
คนรุ่นต่อๆไปว่า หลักการสอนที่ดีคือการเอาตัวเองเข้าไปสู่การกระทำนั้นด้วย
อืม
แล้วก็จะ
อืม
คือทำตัวให้เป็นตัวอย่างให้เขาดูเป็นตัวอย่าง
เห็นว่า ใช่ครับในตัวอย่างที่ดีนะครับให้ตัวอย่างที่เห็นว่าเฮ้ยเราทำคุณแล้วเราประสบความสำเร็จดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งจะประสบความ
ครับ
อืม
สำเร็จได้ เราก็ต้องเป็นแม่แบบอันหนึ่งที่จะให้เขาเห็นนะครับ
ครับ
แล้วก็สำคัญเลยที่ถามบอกว่าเป็นนักล่าบุญ ผมทำบุญนะตั้งแต่อายุเด็กๆเลยเพราะว่าแม่พาไปวัดแล้วเช่นกันผมก็จะพาหลานๆผมไปวัด
ค่ะ
ฮะ
แล้วทุกๆเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมไม่เคยขาดการทำบุญเพราะว่าผมมั่นใจว่าสิ่งหนึ่งคำว่าการทำบุญเนี่ย
ค่ะ
จงทำในสิ่งที่มีกำลังของตัวเองมีอยู่นะฮะในกำลังของผมมีเยอะผมก็จะทำเยอะนะครับแล้วก็ทำแล้วก็ต้องทำด้วยสติปัญญานะครับแล้วก็ทำด้วยความตั้งใจที่บริสุทธิ์นะฮะผลลัพธ์ก็จะเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์กลับเข้ามา
ครับ ครับ อืม ครับ ฮะ
ซึ่งเรียกว่าอริยทรัพย์
ค่ะ
ครับ
เราไม่รู้หรอกนะเราตายวันไหนแต่เรามั่นใจได้เลยว่าในขณะที่เราอยู่บนทางโลกเนี่ยชีวิตนี้คุ้มไหมผม
ค่ะ
อืม
ตอบว่าผมคุ้มนะฮะ
ครับ
กับการที่ได้ทำงานได้อย่างเต็มที่
ครับ
การที่ช่วยเหลือสังคมได้อย่างเต็มที่การที่ช่วยศาสนาให้อยู่ต่อไปได้อย่างยั่งยืน
ครับ
เราก็ถือว่าเป็นอะไรที่ครบสมบูรณ์ในความเป็นมนุษย์ของผมดังนั้นเนี่ย
ฮะ
ก็ถ่ายทอดไปยังคนที่รวยหรือยังไม่รวยหรือใกล้รวยว่า คนที่จะประสบความสำเร็จที่แท้จริงได้เนี่ยต้องประสบความสำเร็จทั้งทางโลกคือการเรียนดีการงานดีการเงินมี
ค่ะ ค่ะ
สำเร็จทางธรรมก็คือทรัพย์สมบัติได้มาคืออริยทรัพย์คือการเป็นผู้ให้ ที่นอกเหนือจากการสอนโดยไม่ต้องจ่ายเงินหรือการให้ตามกำลังศรัทธาวันนี้คือคุณเป็นเศรษฐีอย่างแท้จริงเพราะว่าคุณมีทั้งสมบัติทางโลกและสมบัติวิญญาณสืบต่อไปครับ
อืม ครับ
อืมค่ะเราเห็นซุปเปอร์คาร์เห็นของแบรนด์เนมนะคะแต่ว่าเรามาจบตรงนี้นี่คือถือว่าเป็นสัจธรรมนะคะเหนือกว่าการลงทุนทางโลกคือการลงทุนทางธรรมใครบอกว่านี่คือ
ครับ ใช่ครับ
CEO หมื่นล้านคือมนุษย์ทองคำนะคะแต่ว่าเมื่อจากโลกนี้ไปสิ่งนั้นเอาไปไม่ได้นะคะสิ่งที่เหลืออยู่นะคะแล้วก็สิ่งที่จะติดตัวไปในอนาคตไปในโลกหน้านี่คือบุญมหาศาลซึ่งมากกว่าทรัพย์สมบัติใดๆที่จะได้ไปนะคะก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนเนี่ยพึงที่จะนึกไว้นอกเหนือจากเรื่องของกำไรเรื่องของเงินทองที่เรามองกันอยู่นะคะเป็นสิ่งดีๆที่เราได้จากสุดยอดเม่าปีเหล็กของเราวันนี้ค่ะ
ครับ ฮะ ฮะ ใช่ครับ ครับ ครับผมก็วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านดรประสิทธิ์มากนะครับที่ให้โอกาสทางเม่าปีกเหล็กมา
ค่ะ
ส่งต่อความคิดส่งต่อประสบการณ์แล้วก็
ค่ะ
ข้อมูลดีๆให้กับนักลงทุนทุกท่านครับผม
ค่ะขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเม่าปีเหล็กหมดเวลาแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเราทั้ง3คนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ